ถึงแล้วขนส่งสายเหนือนะคะ
ออกตอนไหนอ่ะ
ตอนนี้เราก็คือมาที่รถตู้ก็คือถามเขาตอนนี้เขากำลังจะออก
รอเรา ไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะ
เราก็เลยบอกว่าเรายังไม่ได้กินข้าว ตกลงราคาอะไรเสร็จแกก็เลยบอกว่าอ่ะไปกินก่อน
เมืองเฟือง คนจักบาทคะ
เพราะแกก็กำลังกินเหมือนกัน
อ่าอ่างน้ำตรง
อ่างน้ำตรง อ่างน้ำตรงคนแสนห้า
แสนห้า ซื้อไปกินได้ไหมอ่ะ
ส่งเลยเออยังกินข้าวอยู่กินแล้ว
เออ
น่ารักมากค่ะ แต่ ด้วยความที่ เขานั่งรอกันเต็มรถอะ <laughs> แล้วเราก็หิวอ่ะอยากกินก็อยากกิน
โอ้ได้รถพอดีเลย
อยากซื้อไป ก็คืออยากซื้อไปกิน แต่แกก็บอกอ่ะกินเลยอะไรเงี้ย
นี่มาสั่งเฝอนะจ๊ะบขส
คือตอนแรกจะไม่กิน แต่คือแฟนกับลูกต้องทานยาไงคะ ก็เลยต้องกินตอนนี้ก็ว่า
เฟือง กินข้าวอยู่
ตอนยกไปให้อ่ะ มันหอมมากอ่ะ ก็เลยเดินมาสั่งเอง เราก็คาดว่ามันคงเหมือนก๋วยเตี๋ยวของไทยนี่แหละ
รสหวานเย็นนะจ๊ะ เขาก็บอกว่าเขากำลังจะออกก็บอกว่าเขายังไม่ได้กินข้าวก็เลยบอกงั้นไปกินข้าว
มันก็เหมือนนะแต่ มันอร่อยกว่าค่ะ มันอร่อยจริงๆ ยิ่งถ้าแบบบีบมะนาวไปด้วยมันอร่อยอ่ะ จริงๆคิดว่าแบบมันจะเข้ากันตรงไหนวะก๋วยเตี๋ยวบีบมะนาวอะไรเงี้ย
กดดันมาก
แต่จริงๆพอบีบมะนาวแล้วมันนัวมากค่ะมันไม่เหมือนต้มยำนะมันนัว
บอกว่า จะออกหรือยังก็รอแต่พวกเจ้านี่แหละ
แล้วระหว่างที่นั่งกินแบบแม่แกก็เดินมาตลอดอะเราก็จะถามว่าออกหรือยัง <laughs> ก็บอกว่ารอแต่พวกเจ้านี่แหละ อ๋อ ก็คือกดดันนะคะ <laughs> คือกินแบบไม่ต้องรู้จักร้อนนะคะ
เขารอเราเลยลูกเดี๋ยวคนบนรถจะกินหัวเปล่า
คือแบบรีบยัดเลย เพราะว่าเกรงใจคนที่อยู่บนรถมาก
แล้วก็เอาใส่ถุง
เขาก็รอ อ่ะเราก็รีบซอยค่ะ หิวก็หิว ร้อนก็ร้อนอ่ะ ก็ไม่ต้องเป่าอะไรก็แล้วค่ะ จะบอกว่ามาสปปลาวอย่าลืมเฝอนะ มันไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวแบบบ้านเราอ่ะ มันอร่อยมาก
มากเลย
เพราะว่าเท่าที่กินมาทั้งเมืองเฟืองเวียงจันทร์วังเวียงเนี่ย คืออร่อยทุกที่เลยนะ และยิ่งพริกกับกะปินี่เป็นอะไรที่แบบ แซ่บพูดแล้วน้ำยาใหญ่ เด็กๆก็ทานข้าวเหนียวไก่ย่างค่ะ เพราะว่าถ้าให้กินเฝอนี่เที่ยงก็คงไม่น่าจะได้เดินทางค่ะ
กินก่อนรีบเพราะว่าเดี๋ยวคนบนรถจะกินหัวเอา
อันนี้เป็นข้าวจี่ อย่าพลาดเหมือนจะง่ายๆแต่อร่อยมาก ยิ่งตับบดในแบบอร่อยอะไม่คิดว่าจะอร่อยนะ อันนี้เราก็นั่งขึ้นมาบนรถแล้วนะคะ
มาแต่ของไม่รีบ
ที่สั่นๆคลอนๆนี่ไม่ใช่เรานะจ๊ะ อันนี้ก็คือแบบน้องเอาขึ้นมากินด้วย <laughs> คือรีบกินมากค่ะ เพราะเกรงใจคนที่รอ อันนี้กล้องไม่ได้สั่นนะ อันนี้เรานั่ง high class นะคะ ไม่ใช่ high ที่แบบมีระดับอะไรนะ high ที่แบบว่าสูง <laughs> เป็นเบาะเสริมอะเสริมขึ้นมาให้มันสูงเนาะ เราจะได้แบบเหมือนไม่ให้เมารถอะไรเงี้ย แต่มันก็แบบโยกเยกพอสมควรค่ะถนน นี่ก็คนก็แน่นมากค่ะ มุ่งหน้าเมืองเฟืองเหมือนกันหมด สภาพก็คือตามกล้องเลยค่ะ โยกเยกโยกเยกอย่างนี้จริงๆ ก็มีเป็นช่วงๆที่เขาทำทางนะ ที่มันจะแบบโยกเยก แต่ก็สบายๆค่ะ ไม่ต้องมันไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้น อันนี้เราก็ ถึงแล้วเนาะ อ่างน้ำตรงไวไหม แต่จริงๆก็คือเกือบสองชั่วโมงนะคะ อันนี้ก็คือทางเข้าอ่างแล้วค่ะ ก็ตื่นเต้นแล้วอะเห็นแค่นี้ก็ตื่นเต้นแล้ว นี่เด็กๆเล่นน้ำกันนะคะ อ่างน้ำตรงนี่จะเป็นสุดทางของอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ใช่ฝั่งแพนะคะ มันเลี้ยวคนละอย่างอะแพจะเลี้ยวขวาจากน้ำตรงนี้มันจะเบี่ยงซ้าย ถึงแล้วอ่างน้ำตะโลลงลงลงนี่เราก็เตรียมไปเช็คอินนะคะ
ฮอดแล้วฮอดแล้วโอ้โห
ที่เราจองไว้ อันนี้คือจองมาตั้งแต่ประมาณพฤษภา
คนไม่เยอะ
พฤษภามิถุนาค่ะเข้าพัก
ร้านอาหารก็มีแค่นี้
ธันวา เหลือแค่สองห้องตอนที่เราจองก็คือดีแล้วที่จองมาและได้ห้องริมน้ำด้วย
เอ๊ะจ่ายตังค์พี่เอ๊ะ
สวยมาก ตรงปกมากเลยค่ะ
บอก เอาไว้ข้างล่างก็ได้ไหม
ตรงปกสุด
อันนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟด้วย
ๆอาหารก็ราคาค่อนข้างสูงนะคะ แต่ตอนแรกเราดูรีวิวเราก็จะแบบอาหารเหมือนจะแบบไม่อร่อยนะ แต่พอมาจริงๆก็คือ
Information
มันก็อร่อยนะ คือแบบแฟนเป็นคนกินยากแฟนก็บอกว่าอร่อยอ่ะ เออ
ระวังของหล่น
แล้วก็แบบเออเราไม่น่าไปเชื่อรีวิวเลยอ่ะ แต่จริงๆแล้วอาหารเขาคือดีค่ะ แต่ราคาจะค่อนข้างสูงเนาะ มันอยู่แบบห่างไกลอ่ะ เช็คอินก่อนนะ
นี่ก็จะเป็นห้องพักแล้วล่ะมั้ง เข้าทางนี้ก็ได้มั้งขอบใจหลาย